มา อาศัยหลักวิชามาสอนมันไม่ทันไม่ถึงใจ การโต้ตอบอะไรก็ดีเป็นปัญหาในแง่ต่างๆเราจะไปหาคำตอบที่ไหนในคัมภีร์ท่านไม่มีไว้ทุกแง่ทุกมุมพอเราจะไปหามาตอบให้ทันกับเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในขณะนั้น แต่เราเรียนทำภายในจิตใจดูสิ เรียนให้มันรู้ถึงเหตุถึงผลภายในจิตใจทั้งโลกและธรรมกระจ่างกันทั้งสองด้านแล้วเอาสิ จิตมันจะคล้องที่ไหนขัดที่ไหนเมื่อจิตไม่ติดตัวเองก็เท่านั้นแหละมันไม่ติดอย่างอื่น สำคัญที่มาติดตัวเองมาหลงตัวเองนั่นสิ มันไปไหนไม่รอด ท่านจึงให้เรียนตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนไว้แคบๆแค่ล่ะ แต่มันลึกซึ้ง อย่างเกสาโลมานะขาทันตาตะโจสอนความจริงแท้ๆนี่แหละ เริ่มแรกจุดของงานที่จะกระจายออกไปทั่วโลกทั่วสงสารให้รู้แจ้งแทงตลอดไป เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่ จะแจ้งไปทั่วสารพางร่างกายก็ออกจากนี้ซะก่อน มันกระจายไปออกจากนี้ก็กระจายไปทั่วโลกโลกวิทูรู้แจ้งเห็นจริงโลกสงสารนี่คืออันนี้ฉันใดอันนั้นก็ฉันนั้นไม่ต้องไปเที่ยวดูเที่ยวถามใครแหละเห็นอันนี้ชัดเจนภายในตัวเพราะมันเหมือนกันในโลกนี้ อันนี้จังทุกขังอนัตตา เมื่อรู้นี่ชัดแล้วมันแตกกระจายไปหมดรู้ไปหมดเนี่ยจะว่าไงที่ในจิตไม่มีอัดไม่มีอั้นไม่มีติดข้องตัวเองไม่มีอะไรมาปกคลุมหุ้มห่อมันดีดตัวได้อย่างคล่องแคล่วทีเดียวนะ พูดถึงเรื่องอรรถเรื่องธรรมมันก็ แสดงว่าพุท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 จะว่าไง ท่านนี่เรียนธรรมพระเจ้ามาเรียนอย่างนี้แล้วที่มาเอาธรรมมาสอนโลก 80,000 ธรรมขันธ์ 4,000 พระธรรมขันธ์ซึ่งนับเพียงพอประมาณเท่านั้นก็ออกจากพระทัยนี่ท่านมาไปหาศึกษาที่ไหนมาเลยเฉพาะธรรมแล้ว เรื่องโลกท่านศึกษา แต่เรื่องธรรมแล้วพระองค์เป็นสยามภูทรงรู้เองรู้เองด้วยการปฏิบัติให้ถึงความจริงโดยพระองค์เอง ถึงความจริงรู้ความจริงแล้วสอนคนสอนสัตว์โลกทำไมจะไม่จริง ผู้ที่หาของจริงอยู่แล้วทำไมจะไม่ยอมรับฮะ ของจริงมีอยู่นี่ นะ ที่สาวกออกมาจากสกุลต่างๆพระราชามหากษัตริย์พ่อค้าเศรษฐีกระดุมพีชาวนาคนยากจนเข็ญใจเข้าไปแล้วเป็นศากยบุตรทั้งหมด ใครเรียนมากเรียนน้อยขนาดไหนพระองค์ไม่เห็นว่านะทางโลก มาเถิดเตหิภิกขุปสัมปทา เถิดจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมวินัยเรากล่าวดีแล้วหรือธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติตนเพื่อความสิ้นสุดแห่งทุกข์เถิดถ้าผู้ที่ยังไม่ได้สิ้นสุดแห่งทุกข์ผู้ที่สิ้นสุดแล้วมาบวชทีหลังนี่ก็ ไม่ทรงรับสั่งอย่างนั้น ประธานโอวาทอีกแบบหนึ่ง เป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วเท่านั้นพอ นี่ผู้ที่สำเร็จแล้วจะมาบวชก็มี มีส่วนเป็นส่วนน้อย แล้วสาวกเหล่านี้ท่านไปเรียนที่ไหนมา ทำไมท่านสอนโลกแม่นยำนักสรนังกษาสามีสรนังกษามีเราถือทุกวันนี้ถ้าท่านไม่เก่ง ไม่เลิศทั้งด้านจิตใจไม่เลิศทั้งการสั่งอบรมสั่งสอนจะไปสรนังกษามีได้ยังไงมันไม่ถึงใจโลกพอที่จะชนะสรนังกษามีได้ เรียนกันมาจนคัมภีร์แตก คนไหนบ้างพอที่จะเป็นสรนังกษามีให้โลกเขากราบไหว้เลยสนิทใจมันไม่มีนี่นะ นั่นเอาแต่ความจำมาอวดน้ำลายกันเฉย ความจำ มันจะเหมือนความจริงได้ยังไง ความจริงมันรู้จริงเห็นจริงเพราะทำจริงปฏิบัติจริงรู้จริงเห็นจริงพูดได้จริงๆตามหลักความธรรมชาติที่มันเป็นจริงแล้วใครจะค้านได้ค้านไม่ได้ มันต่างกันที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นให้เรียนนั้นถึงของจริง ของจริง สมัยครั้งพุทธกาลกับของจริง ครั้งนี้เหมือนกันทุกขังอริยสัจจังเข้าคงเส้นคงวา สมุทัยอริยสัจจังก็คงเส้นคงวา นิโรธอริยสัจจังก็คงเส้นคงวามรรค พระปฏิปทาอริยสัจจังก็คงเส้นคงวาเอาเดินที่ไม่มีอะไรบกพร่องเลยธรรมของพระเจ้า มันบกพร่องอยู่ที่ตัวของเราเท่านั้นแหละเอาฟิตตัวของเราขึ้นให้มันมีความสมบูรณ์สติฝึก อย่านอนใจอย่าอยู่เฉยอย่าเห็นอะไรดียิ่งกว่าเรื่องธรรมของพระพุทธเจ้า ในขณะเดียวกันอย่าเห็นอันใดดียิ่งกว่าการตั้งสติ ตั้งมันทั้งวันทั้งคืนสติตั้งได้เป็นของตั้งได้เป็นของบำรุงให้มีความสุขต่อ กันโดยลำดับจนมีกำลังแก่กล้าสามารถได้ปัญญาก็เหมือนกันที่แรก เริ่มฝึกหัดก็ล้มลุกคลุกคลานเพราะไม่เคย พิจารณาแยกแยะอะไรมันก็ไม่เข้าใจที่แรก ก็เหมือนเรา จับเอาเสียมไป ขุด ภูเขาทั้งโลกหนึ่งปรากฏจะเป็นอย่างนั้นอ่ะที่ปรากฏเป็นอย่างนั้นอ่ะที่แรก เกิดความท้อใจจะพิจารณาได้ไงจิตใจของเราก็มืดตื้อกิเลสปัญหาก็ยิ่งหนาแน่น มันจะไปฝึกไปฟันหรือไปพิจารณากันรู้ได้ยังไงนี่เวลามันไม่มีกำลัง สติปัญญายังไม่มีมันเป็นอย่างนั้นความรู้สึกของเรา พอพยายามเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสติปัญญามัน ก็ค่อยแสดงกำลังตัวออกมาให้เห็นโดยลำดับลำดับทีนี้ความกล้าหาญก็มีขึ้นผลที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาก็ประจักษ์เรื่อยๆเรื่อยๆไปที่สติปัญญาก็ยิ่งเด่นเด่นเรื่อยนั่น การฝึก เป็นอย่างนั้นขอให้มีความขยันหมั่นเพียรนักบวชต้องเป็นนักอดทน ไม่งั้นสอนโลกไม่ได้ถ้าสอนตนไม่ได้ คนไม่มีความอดความทนคนไม่มีความอุตสาห์พยายามไม่มีความภาคเพียรเป็นคนขี้เกียจสอนตนเองก็ไม่ได้แล้วจะเอาอะไรไปสอนคนอื่นหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่จะชำระกิเลสออกจากจิตใจต้องอาศัยความภาคเพียรมีสติปัญญาเป็นหลักสำคัญเป็นเครื่องมือ ที่ทันสมัย ประมวลลงมาในธรรมในโลกนี้ไม่มีอะไรเลิศยิ่งกว่าธรรมเราแน่ใจจนหาที่แย้งไม่ได้ในหัวใจเราก็ดี นี่หมายถึงสมัยหมายถึงปัจจุบันนี้ ทุกวันเวลานี้ แต่ก่อนก็มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งเคยเล่าให้หมู่เพื่อนฟังแล้ว เกิดความสนใจในศาสนาสนใจ เกิดความเลื่อมใสพระกรรมฐานก็เลื่อมใสมากตั้งแต่เริ่มต้นออกบวช ถ้าเห็นพระกรรมฐานมาพักอยู่ที่วัด เราต้องไปถึงก่อนเพื่อนไปศึกษาปรารภกับท่านท่านพูดให้ฟังมันจับใจ จิตใจมันชอบคน จึงได้ออกกรรมฐาน เรียนเสร็จแล้วก็ออก ในขั้นเริ่มแรก อ่านหนังสือธรรมะธรรมโมเฉพาะอย่างยิ่งประวัติ ของพระพุทธเจ้า พุทธประวัติ มันเกิดความซึ้งจนถึงกับน้ำตา ร่วง ทีเดียว เกิดความสงสารพระองค์ด้วยเกิดความอัศจรรย์ในผลของพระองค์ที่ทรงได้รับด้วยแล้วจิตมันก็มีความกระหยิ่ม แล้วอ่านประวัติของสาวกองค์นั้นๆที่ออกมาจากสกุลต่างๆมาแล้วมาเป็นแบบเดียวกันอ้าวไม่ได้คำนึงถึงความอดอยาก ขาดแคลนอะไรทั้งนั้น มุ่งแต่อาแต่ทำเพื่อความพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียวองค์ไหนออกมาจากสกุลใดสกุลราชามหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมพี ขนาดไหนไม่เอาเรื่องสกุลมาเกี่ยวข้องเลยเอาตั้งแต่หน้าที่ ของพระ เต็มเม็ดเต็มหน่วยจนได้บรรลุธรรม เมื่อบรรลุธรรมแล้วสอนใครได้ มันแตกฉานแล้วภายในหัวใจเนี่ยไม่มีอะไรมาปิดมาบัง มันก็ฉะฉานนะสิว่าพูดได้ตามความสะดวกออกมาจากใจที่เปิดเผยอยู่แล้ว โดยปกติ เราพยายามฝึกหัดที่แรกมันก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกัน เริ่มแรกจริงๆเป็นเราบวชเราอยู่วัดจุฑานิมิตของกว้างนี่กรมทหารนี่ แต่เราเริ่มสายทางภาวนาถึง ได้มาถามเรียนถามท่านพระครูว่าภาวนาจะทำยังไงก็ผมมีความสนใจอยากจะภาวนาด้วย ท่านก็สอนเขาพุทโธเนี่ยผมก็ภาวนาพุทโธเนี่ยภาวะเอาพุทโธไป เรื่อยเวลาจะหลับจะนอน เราแวะเวลา1 ชั่วโมง หยุดเรียนหนังสือ1 ชั่วโมงนั่นแหละทำภาวนา อย่างนั้นเป็นประจำไม่เคยลดละ ภาวนาพุทโธพุทโธทำไปก็ไม่ค่อยสงบหลายครั้งหลายหน สงบนี่ที่นี่ พอพุทโธพุทโธปรากฏว่าจิตมันแน่วเข้าแน่วเข้าจิตที่มันค่อยแน่วแน่ลงไปโดยลำดับมันเป็นจุดแห่งความสนใจเหมือนกันนะทำให้เกิดความสนใจสติก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วจิตก็ลงถึงที่กึก โอ้โหพอจิตลงถึงที่เฮ้ยทำไมจึงเป็นตื่นเต้น จิตใจมันรู้สึกมีความตื่นเต้นพูดไม่ถูก เป็นเรื่องอัศจรรย์ เราคงอันนั้นแหละความตื่นเต้นนี่แหละ พอเข้าใจว่าความตื่นเต้นเนี่ยไปรบกวน จิตที่สงบมากถ้ามันถอนตัวขึ้นมาซะ สงบลงไปไม่นานนะแต่พอจับได้ชัดเจนถึงเรื่อง หลักฐานของจิตที่ว่าสงบลงไปแล้วเป็นอย่างไรซึ่งเราไม่เคยเป็นเลยมาเป็นอยู่ที่วัดนิพพานนี้ ตะล่อมลงไปตะล่อมไปพุทโธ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 หายเงียบไปเลยจิตก็หยุดกึกเลยลงถึงที่แล้วขาดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างมีเด่นอยู่ตั้งแต่ จิตซึ่งเป็นของอัศจรรย์อย่างนี้นั่นแหละมันเกิดความตื่นเต้น ดีใจอะไรก็แล้วแต่จะพูด เราไม่เคยเห็นอย่างนั้น แต่ไม่นานเพราะคงจะเป็นเพราะความตื่นเต้นไปเขย่ามันเสียเลยจิตเลยถอนออกมาพยายามทำเท่าไหร่มันก็ไม่ได้จริงโอ้เสียใจทำไม่ได้แต่เอามันอยู่ทุกวันนั่นแหละ ความจริงกับจิตไปคาดผลที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันลืมภาวนาซึ่งเป็นหลักปัจจุบันอันจะยังผลให้เกิดนี้เสีย มันไปยุ่งแต่เรื่องอดีตอารมณ์อดีตนั่นแหละมันไม่เป็นทีนี้พอจางๆจางๆไป พอปล่อยเรื่องอารมณ์อดีตมาภาวนาเป็นอีก พอเป็นแล้วก็จิตก็เป็นบ้าอีกแหละขยับเข้าใส่อารมณ์อดีตอีกแหละจะให้มันเป็นอย่างนั้นอีกคืนนี้เลยจะให้มันเป็นอย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่โน่นอยู่นอก ลืมนี่เสีย จนกว่าจะออกภาวนาจริงๆนี่เราเป็นถึง3 หน เท่านั้นเรียนหนังสืออยู่ถึง7 ปีนะเป็นเพียง3 หนเท่านั้นเป็นอย่างว่านี่นะ ลงถึง ขนาดที่ว่าอัศจรรย์เต็มที่ ลงจึ๊กเต็มที่แล้วขาดหมดเลยอารมณ์อะไรขาดหมดในเวลานั้นไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่รู้อันเดียวกายก็หายเงียบเลย มันอัศจรรย์นะสิ นี่แหละเป็นเครื่องฝังจิตให้มีความสืบต่อ ที่จะ ออกปฏิบัติ กล้าพูดให้หมู่เพื่อนฟังได้ในที่เปิดเผย ว่าผมนี่จะเรียนจบแค่ เปรียญ3 ประโยคเท่านั้นส่วนนักธรรมจะได้แค่ไหนไม่สำคัญสำคัญที่เปรียญนี้ให้ได้3 ประโยคแล้วผมจะออกปฏิบัติแต่เราไม่ได้บอกนะว่าผลของเราที่เคยปฏิบัติมาเป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวน้ำใจหรือ ทำจิตใจเป็นให้เป็นเครื่องดูดดื่ม เราไม่ได้บอก พอจบ ประโยค3แล้วที่นี่อยู่ไม่ได้คำสัตย์เราตั้งไว้แล้ว ว่าต้องออกเหมือนกับใบไม้มันเหลืองไปหมด ถูกผู้ใหญ่ท่านบังคับไว้ ว่าไม่ให้ไปที่ไหนยังไม่ให้ออกอะไรนี่แต่เราไม่ค้านความจริงภายในจิตมันหักไม่รับอย่างไรก็จะต้องออกเท่านั้นถ้าไม่ออกแล้วก็ เป็นโมฆะ ภิกษุ คือขาดความสัตย์ความจริงแล้วเกิดประโยชน์อะไรจะเรียนไปสัก100 ประโยคมันก็ไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเมื่อฆ่าคำสัตย์ความจริงตัวให้ชิบหายลงไปแล้วให้เกิดประโยชน์อย่างไรต้องออกถ่ายเดียวเท่านั้นนะก็เหมือนอย่างเทวดาช่วยนะ ตอนที่อยู่กรุงเทพตอนเราอยากออกทุรนทุรายจะตายนี่ ปรากฏว่า สมเด็จมหาวีระวงศ์องค์วัดพระศรีมหาธาตุท่านออกไปต่างจังหวัดเราได้โอกาสตรงนั้นแล้วเปิดหนีเลยใช่ เรายังไม่ลืมนะคำสัตยาธิฐานของเราที่ตั้ง ก่อนตอนพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางเราเอาอย่างเร็วขนาดนั้นนะเพราะมันถ้าเป็น ผลไม้ก็เรียกว่ามันจะหล่นอยู่แล้วนี่คือจะออกอยู่แล้ว มันคืนก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน ว่าข้าพเจ้าออก หนึ่งข้าพเจ้าออก ได้ด้วยแล้วออกไปแล้วปฏิบัติธรรมถึงความมุ่งหมายที่เราได้ปรารถนาไว้หนึ่ง ขอให้นิมิต ในทางฝันก็ตามหรือจะรู้ในทางด้านภาวนาก็ตาม ให้เป็นของอัศจรรย์ เราเอาความอัศจรรย์ในนิมิตจะเป็นความฝันก็ตามเป็นจะรู้ในทางภาวนาก็ตามเรายอมรับทั้งสองอย่างเพราะเราภาวนาทุกวันแล้วไม่เคยละเรียนหนังสืออยู่ดี ถ้าออกได้คือว่าออกจาก ทางเรียนที่ผู้ใหญ่บังคับไว้นี้ได้แต่ไม่เกิดผลอะไรก็ให้แสดงนิมิตแบบนั้น แบบออกได้แต่ไม่มีผลให้เห็นได้อย่างชัด ออกมาได้ด้วย และไม่มีผลอะไรด้วยก็ให้เห็นอย่างชัดๆสามข้อด้วยกัน ตั้งสัจจะอธิษฐานนะ เวลาไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเราตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างนี้แล้วก็นั่งภาวนาพอสมควรก็ไม่รู้อะไรไม่เห็นอะไรนอน อยู่วัดบรมนิวาสลืมเมื่อไร มันก็6 ทุ่มมาแล้ว นอนลงไป ประมาณสักตี 4แล้วมั้งมันฝันอะไรพิสดารโอ้โหอาจารย์นี่ตั้งทุกวันนี่คำฝันน่ะ พอหลับลงไปแต่มันฝันตอนส่วนสว่างนั่นแหละ คือตอนตี 4นี่ปรากฏ ว่าเหาะ นู่นขึ้นอากาศนี่ เหาะรอบ พระนครหลวงแต่ไม่ใช่นครหลวงกรุงเทพแล้วนะนครอะไรแปลกอัศจรรย์เหมือนนครเทพ เหมือนเทวสถาน เราเหาะรอบพระนคร3 รอบพระนครนี่มองสุดสายหูสายตามองลงไปไอ้ ตึกรามบ้านช่องอ่ะมันเป็นเหมือนหอปราสาท ประดับด้วย ทองคำด้วยเพชรด้วยพลอยอะไรนั่นแพรวพราวไปหมด จนอัศจรรย์ทั้งทุกวันนี่นะ โอ้โหเมืองอะไรถึงเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่เหมือนเมืองหรือได้ปลูกสร้างกันด้วยวัตถุ ต่างๆเหมือนมนุษย์ทั้งหลายสร้างกันเช่นด้วยอิฐด้วยปูนด้วยไม้ด้วยดินเผาอะไรนี่มันไม่มีอย่างนั้นนี่ มองลงไป มันเป็นทองเหมือนเหลืองอลามไปหมดเลยแพรวพราว อัศจรรย์ชมเหาะไปเรื่อยชมเรื่อยเหาะรอบพระนคร3 รอบนี้ชมเกิดความอัศจรรย์จนถึงใจเหมือนกัน เทินถึง3 รอบแล้วก็ลง พอลงมาถึงที่กึกรู้สึกตัว ตื่นขึ้นมา มันก็คงจะเริ่มตั้งแต่ตี 3นะฝันนี่นะ รู้สึกตัวขึ้นมาก็เป็นตี 4เวลาตี 4พอดีโอ้โหมีความกระยิมเต็มที่แล้วยังไงก็สำเร็จ ตามความมุ่งหมายไม่สงสัยคำฝันนี้เราได้ตั้งเป็นสัจจาธิฐานอย่างเต็มที่แล้วจิตแน่วแน่ที่สุดในขณะที่ตั้งสัจจาธิฐานไม่ได้เรา แวกฟังแข่งเลยเราแน่ใจยังไงเราหนึ่งเราต้องได้ออก สองออกแล้วเราต้องสำเร็จตามความมุ่งหมายของเราโดยไม่สงสัย พอตื่นเช้ามาแล้วมันมีความดีใจภูมิใจโอ้โหเย็นไปหมดวันนั้นพอฉันเสร็จแล้วก็ กราบ ลาสมเด็จองค์เก่าสมเด็จติสาติโสอ้วนมาบอกว่า เธอจะไปก็ดีให้ไปช่วยธรรมทิฏยานที่วัด สุทธจินดาหน่อยนะว่างั้น ก้าวก็จะว่าจะไปทางโน้นเนี่ยก็ว่างั้นเราจะไปทางโน้นต่างหากแต่เราไม่ได้หวังจะช่วย เพราะเพื่อท่านเปิดโอกาสก้าวจะไปทางโน้นแล้วไปได้ว่างั้นเราก็เตรียมตัว ออกเดินทางในวันนั้นเลย นะ ถึงรถมันนอนโคราชนะโอ้ไม่ใช่มันนอนโคราช ท่านก็เลยไปจำพรรษาที่จักราช ถึงนั้นไปจำพรรษาที่จักราช อำเภอจักราช ได้ภาวนาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะตั้งแต่ออกไปตั้งหน้าตั้งตาเอาจริงเอาจังคราวนี้เราจะให้เห็นจิตที่เราปรากฏ3ครั้งนั้นให้ได้ทีเดียว คราวนี้จะไม่มันเป็นอย่างที่เป็นมาแล้ว2 ปี 3 ปีถึงปรากฏหนหนึ่งนี้ไม่เอา คราวนี้จะเอา มันอยู่มือทีเดียว ออกมาก็เอาจริงเอาจังอย่างนิสัยเราเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมีแต่ภาวนาทั้งนั้นเรื่องการเรื่องงานอะไรไม่ยุ่งมายุ่งไม่ได้ จิตก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นปรากฏเด่นปรากฏเรื่อยอันนั้นเป็น เว้น2 คืน 3 คืนปรากฏเว้น2 คืนปรากฏต่อแล้วก็ปรากฏทุกคืนแน่วแน่วแน่วสมาธิเก่งมาแต่มาเสื่อมอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง มาเสื่อมคุณไปพลิกได้อีกตอนไปอยู่กับท่านอาจารย์มั่น แต่นั้นมาก็เร่งใหญ่ เร่งตอนจะเอาเป็นตายจริงก็พรรษา10นั่นแหละ โอ้โห ตั้งแต่เราบวชมานี่พูดถึงเรื่องความหักโหมทางร่างกายนี่ พรรษา9ล่วงไปแล้วนั่นแหละไปถึง ไปเข้าพรรษา10นี่หนักมาก ทางร่างกายนี่หนักมาก ทางจิตใจมันก็เข้มแข็งอยู่แล้ว ทางร่างกายหนักมากเพราะว่าเราได้นั่งถึงตลอดรุ่งตลอดรุ่งนี่นะ นั่งแต่ละคืนละคืนนี่โอ้โหมันเหมือนตาย ไปแล้ว ฟื้นกลับคืนว่านะ เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าจิตมันไม่ได้อย่างใจทุกครั้งไปที่เรานั่งตลอดรุ่งบางคืน6 ทุ่มยังลงกันไม่ได้นั่นแหละคือมันบอบช้ำมาก ค้นทางด้านปัญญานี่แหละที่ว่าปัญญาอบรมสมาธิเราได้จากการพิจารณาข้างหลังอีก นี่เมื่อสติปัญญามันทันกับเหตุการณ์ต่างๆเช่นทุกขเวทนาเป็นต้นแล้วจิตมันก็ มุทุกขเวทนาก็ดับเพิบลงไม่มีอะไรเหลือเลยแม้ร่างกายที่นั่งโดดก็หายเงียบ ไปจากความรู้สึกเหลือแต่ความรู้ล้วนๆซึ่งเป็นของอัศจรรย์นี่ได้จากความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ได้จากความจนตรอกทุกขเวทนามันตีต้อนเราเหมือนกับว่าเราจะ แหลกเป็นผุยผงกันแต่สติปัญญาก็บุกเบิกออกจนได้นี่เราจึงกล้าพูดว่าคนเราน่ะ ไม่ใช่จะโง่อยู่ตลอดเวลาเมื่อถึงคราวจนกรอกแล้วมันหาทางออกได้ฉลาดได้ เราก็เห็นเรื่องของเราที่เคยเป็น ในตั้งแต่ยังไม่เข้าพรรษาเร่งใหญ่แล้วความเพียรเร่ง เพราะจิตมันไม่เสื่อมแล้วตั้งแต่เดือนเมษามาแล้วไม่เสื่อม จนกระทั่งถึงเข้าพรรษานี่มันนั่งตลอดรุ่งมาไม่ทราบกี่คืนแล้วนะมันเอาใหญ่จริงๆนี่ เพราะเหมือนกับผูกอาฆาตนะ อาฆาตเรื่องความ เสื่อมของจิตเนี่ยคราวนี้จะเสื่อมไปไม่ได้เสื่อมคราวนี้ให้ตายเสียเลย เอาสู้กันขนาดนั้นทีเดียวไอ้เรื่องจะถอยนี่ไม่มีถ้าจิตนี้จะเสื่อมก็ให้ตายเอาตายเท่านั้นแหละว่ากัน มันก็ฟาดกันอย่างหนักเวลานั่งตลอดรุ่งนี้โอ้โห ทุกขเวทนาถ้าวันไหนมันลงได้ง่าย เช่นอย่างนั่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงมันลงได้นี่มันก็ไม่บอบช้ำนะร่างกายเรานั่งเวลาเท่ากันก็ตามสำคัญที่จิต ถ้าวันไหนจิตพิจารณา ยากลำบากวันนั้นสุขภาพของเราโทรมมากเยอะ ทรุดโทรมมากเจ็บปวดมากวันไหนพิจารณาได้อย่างใจพอกำหนดปั๊บได้ความพิจารณาไปปั๊บปั๊บได้ความเดี๋ยวกับพุ่งลงเลย พอถอนขึ้นมากำหนดพิจารณาอีกได้ความอีกได้เรื่อย ก็จะตลอดรุ่งมันรวมถึง3 หนถอนมาถึง3 หน ตลอดรุ่งพอดี วันเช่นนั้นลุกออกจากที่ไปได้อย่างสบายเหมือนกับเราไม่ได้นั่งตลอดรุ่งถ้าวันไหนจิตดีอย่างนั้น ถ้าจิตไม่ดีนั่นสิคือปัญญาไม่ทันกัน กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นล่ะมัน รู้สึกว่าทุกข์มากที่สุด พรรษานั้นตั้งแต่เราบวชมานี่เกี่ยวกับเรื่องร่างกายเป็นพรรษา9พรรษา10เอาพรรษา9ออกไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษา ของพรรษา9ที่ล่วงไปแล้ว ตอนนั้นเราเร่งใหญ่จนกระทั่งออกพรรษาจากนั้นมาเราก็ไม่เคยนั่งตลอดรุ่งอีกเลย นี่เป็นความลำบากทีนี้จิตก็เป็นสมาธิได้แน่และแน่ตั้งแต่ ท่านนั่ง สมาธิตลอดรุ่งได้นั้น แน่ขนาดที่ว่าต้องอย่างนี้ที่นี่ไม่เสื่อมนั่นรู้นะรู้ในจิตนะ มันเหมือนกับมันขึ้นพักเป็นพักของมันปั๊บเกาะติดกันปั๊บ ไม่ตกพูดง่ายๆว่าไม่เสื่อมมันแน่ ก็ไม่เสื่อมจริงๆส่วนปีนขึ้นไปข้างหน้าปีนขึ้นไปสูงขึ้นไปมันก็ปีนตกปีนตกเพราะมันยังไม่ได้จังหวะมันไม่ได้ที่ของมันมันยังไม่ชำนาญปีนขึ้นไปตกมาปีนขึ้นไปตกมาพอปีนี้ได้เต็มที่ติดปั๊บปั๊บอีกไม่เสื่อมเนี่ยมันรู้เป็นชัดๆนะเป็นขั้นๆของมันแต่ใครจะมาคาดนะไม่ได้นะ พูดตามเรื่องความจริงของใครของเราจะมาคาดไม่ได้ หลังจากนั้นก็จิตมันก็เป็นสมาธิแน่วเอากำหนดเมื่อไหร่เป็นสมาธิตลอดเวลาอยู่แล้วนี่จะว่าไงยืนเดินนั่งนอนมันเป็นสมาธิ อยู่ตลอดจิต สร้างฐานได้อย่างมั่นคงเหมือนกับหินทั้ง ภูเขาทั้งลูกในจิตมันแน่นตึงเชียวแต่มันไม่ออกทางปัญญามันติดสมาธิเสียจึงได้ค้นทางด้านปัญญาเมื่อได้รับการดุด่าว่ากล่าวจาก พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นแล้วจึงได้ออกพิจารณา เมื่อออกพิจารณาค้นคว้า ก็สมาธิมันพร้อมอยู่แล้วที่จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องสนับสนุนแต่ปัญญามันไม่ทำงานเฉยเพราะฉะนั้นมันจึง เป็นปัญญาให้ไม่ได้นี่เราก็แน่ใจว่าสมาธิจะเป็นขนาดไหนก็ตามเธอถ้าลงไม่ได้ใช้ปัญญาออกคิดแล้วสมาธิจะ ทำปัญญาให้เกิดขึ้นได้เองนี่ไม่มีทางว่างี้เลยเราเชื่อเพราะเราติดสมาธิมาตั้ง5 ปี 6 ปี พอออกพิจารณาเท่านั้นมันก็คล่องแคล่ว พิจารณาอะไรก็เพราะจิตไม่กังวลกับอะไรนี่จิตมันอิ่มตัวจิตอยู่ในสมาธิจิตมีความสงบเขาเรียกว่าจิตอิ่มตัวไม่หิวโหยอะไรกับอารมณ์อะไรรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสไม่มายุ่งมีแต่ความสงบจิตเย็นใจอยู่ตลอดเวลา นี่เวลาเราออกทางด้านปัญญาจะพิจารณาในแง่ไหนแง่ไหนมันเป็นหน้าที่การงานแง่นั้นจริงๆมันไม่ได้สนใจอะไรตั้งหน้าตั้งตาทำงานนั้นจริงๆเพราะไม่หิวไม่โหยไม่มีอะไรมาแย่งมาชิงเอาจิตดวงนี้ไปด้วยความหิวโหย มันไม่มี นี่มันก็พิจารณาอะไรมันก็รู้แจ้งเห็นชัดโดยลำดับลำดับเอ๊ะชอบกลเท่านั้นสิจากนั้นมันก็พุ่งเลยเอาแล้วปัญญานี่เราพิจารณาที่เรื่องสติปัญญาที่แรกมันล้มลุกคลุกคลานอย่างนั้นแหละขั้นต่อมามันเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาด้วยความบำรุงส่งเสริมอยู่เสมอไม่หยุดไม่ถอยไม่ ละไม่ปล่อยไม่วางเป็นอย่างนั้น จนมันกลายเป็นสติปัญญาน้ำ เป็นน้ำซับน้ำซึมไปเลยคือไหลลินอยู่ทั้งแรงทั้งฝนน้ำซับน้ำซึมไปอย่างนั้น แต่สติปัญญาอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเห็นคุณค่าของสติปัญญาแล้วกับ เห็นผลของสติปัญญาที่ทำงานขึ้นมาในการแก้กิเลสตัดกิเลสนี่มันตัดด้วยปัญญาทั้งนั้นเนี่ยที่นี่สมาธิเป็นเพียงว่ารวมตัวกิเลสเข้ามาอยู่ด้วยกันเข้ามารวมเข้ามาในวงแคบเท่านั้นแต่ไม่สามารถที่จะทำลายกิเลสได้นี่มันรู้ได้ชัดขนาดนั้นเป็นปัญญาทีเดียว เป็นผู้ชำระหรือตัดกิเลสได้เป็นประเภทประเภทออกไปโดยลำดับเห็นประจักษ์กับใจที่นี่มันก็หมุนติ้วติ้วไม่มีกลางวันกลางคืน ค้นเรื่องร่างกายนี่อนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะอสุภังนี่มันเด่นมากสำหรับผมเองเนี่ยอสุภะนี่เด่นมากทีเดียว กำหนดกายเจ้าของนี่มันเป็น อะไร หนังไม่มีมีแต่เนื้อแดงโล่ ออกจากนั้นกำหนดจากนั้นมันก็ พังกันลงไปเหนือแต่ร่างกระดูกกำหนดแต่ร่างกระดูกให้มันขาดจากกันมันก็ขาดลงไปโดยลำดับลำดา กองอยู่ในดิน ความรวดเร็วของปัญญาจากนั้นมันยิ่งเร็ว เราถึงเชื่อ เรื่องการฝึกฝนอบรมเนี่ยนานไปมันคล่องตัวไปเช่นอย่างเขาฝึกหัดมวยก็เหมือนกัน จะเป็นแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนมันไปจากล้มลุกคลุกคลานนั่นแหละ มันคล่องตัวแล้วมันก็เป็นไปได้อย่างนั้นนี่ก็เหมือนกันสติปัญญาคล่องตัวแล้วกิเลสมันก็อ่อนกำลังลงไปอ่อนกำลังลงไป เวลาเราพิจารณานั้นมันเหมือนโลกไม่มีนะมันมีแต่งานของเราเท่านั้นไม่มีอะไรเข้ามาแทรกได้เลยจิตไม่ส่งไม่สายไปไหนตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ทำด้วยความสนใจทำด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจในสิ่งนั้นจริงๆแล้วมันก็พ้นไปไม่ได้เมื่อจิตมันจดจ่อแล้วมันก็เหมือนกับน้ำมันไหลพุ่งลงทางเดียวมีกำลังมากจิตมีหน้าที่ที่จะรู้จะเห็นจะพิจารณาปัญญามีหน้าที่ที่จะพิจารณาจิตเป็นผู้รู้ตามเห็นตามปัญญา เป็นช่องเดียวช่องเดียวช่องเดียวมันขาดทะลุทะลุไปเลย จากนั้นมันก็ ทะลุไปได้ มันละเอียดจริงๆก็คือเรื่องกามราคะ ถ้าว่าเป็นนิสัย ถูกเอาเผากินนี่ยังไงก็ต้องสำคัญตน พอไปถึงขั้นมันละเอียดขั้นมันนอนตัวมันหลบซ่อนหลบซ่อนจริงๆ กามราคะ แต่ก็อาศัยสติปัญญาคุ้ยเขี่ยขึ้นมาจนได้จนเห็นชัดแล้วฆ่าได้ นี่อันหนึ่ง มันเป็นเคล็ดลับ เราไม่พูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะไปหมายผู้ปฏิบัติ ขั้นละเอียดเข้าไปกว่านั้นอีกก็คืออวิชชา อันนี้ก็เคล็ดลับสำคัญอีกเหมือนกันทำให้ติดได้อย่าง ง้อมไม่รู้ตัวเลยล่ะอวิชชายิ่งกล่อมได้สนิท กล่อมได้กระทั่งสติปัญญาที่เป็นอัตโนมัติให้นอนใจ แต่มันไม่พ้นสติปัญญาอันนี้มันหมุนตัวตลอดเวลาเดี๋ยวก็มารู้ก็มาสะดุดจนได้สะดุดแล้วก็หมุนติ้วเข้าไปในตรงนั้นมันก็พังมันลงทลายไปเลย นั่นแหละที่นี่มีอะไรเหลือ นั่นแหละเรียนโลกจบจบตรงนั้นนะ เรียนสมมุติจบจบตรงนั้นจบตรง อวิชชาพังทลายลงไปจากใจไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆเวิ้งว้างไม่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไม่มีนิมิตอะไรเป็นเครื่องหมายภายในจิตใจเลย เพราะไม่มีสมมุติ นั่นแหละนั่นรู้แท้นั่นน่ะ อันนี้นะเรียนจบ เรียนโลกจบจบตรงนี้เรียนธรรมจบจบตรงนี้โลกกับธรรมอยู่ด้วยกันเรียนโลกจบเรียนธรรมธรรมจบโลกเป็นขั้นๆไปจนกระทั่งถึงอวิชชาที่ละเอียดที่สุดก็เป็นสมมติสมมติก็เรียกว่าโลกได้เหมือนกัน เมื่อมันเป็นสมมติแล้วเรียกว่าโลกเท่านั้นแหละ แยกเข้าไปแยกเข้าไปแยกเข้าไป เอาจนมันเข้าใจถึงที่แล้ว หมดไม่มีอะไรเหลือเลย มันเหลือแต่ความเวิ้งว้างเป็นอิสระเสรีเอาดูอะไรดูได้เต็มหูเต็มตาฟังได้ทุกอย่าง ใครจะว่าตำหนิว่าดีก็ตามชั่วก็ตาม รูปจะเป็นรูปขี้ริ้วขี้เหร่รูปสวยรูปงามขนาดไหนก็ตามดูได้หมดที่นี่นั่นแหละเรียกว่าอิสระ หูตาก็เป็นอิสระเพราะใจเป็นอิสระหูตาเป็นเพียงทางเดินของใจเท่านั้น ดูนั่นรูปเห็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมันเป็นทางเดิน ของใจออกมาอายตนะภายในนี่ก็ออกไปสู่อายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส เมื่อจิตใจปล่อยวางหมดไปแล้วมัน สมมุติกับวิมุตติ มันไม่เข้ากันแล้วมันเป็นอยู่คนละฟากแล้วทำยังไงก็อย่างนั้น คำว่าคนละฟากนี่ก็เป็นข้อเปรียบเทียบยกขึ้นมาเฉยนะจิตนั้นเราจะพูดว่ามันฟากนั้นฟากนี้ไม่ได้ รู้เด่นอยู่อย่างนั้นแหละแต่เราจะว่าเป็นลักษณะใดมันพูดไม่ได้อันนั้นมันไม่ใช่สมมุติ สมมุติเราพอเทียบเทียงกันได้แม้ฉะนั้นท่านก็ยัง บอกว่าจิตบริสุทธิ์เนี่ยก็เป็นสมมุติอันหนึ่งเหมือนกันเข้าไปเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินั้น นิพพานบ้างนะวิสุทธิจิตบ้าง หากมีแต่ชื่อไปให้ชื่อกันนั้นนั้นนี่นะตัวจริงๆไม่เป็นอย่างนั้น ในโลกมันมีสมมติก็ต้องทำคุยหมายป้ายทางไว้ให้เข้าอกเข้าใจกันมันก็ว่ากัน เมื่อรู้ตัวเองแล้วมันไม่มีปัญหาเราจะมีชื่อไม่มีชื่อไม่สนใจ ก็เหมือนกับเรารับทานอิ่มเต็มที่แล้วจะมีลักษณะท่าทางยังไงคนอิ่มอาหาร ความอิ่มมันเป็นลักษณะยังไงก็ไม่จำเป็นต้องถามใคร ถึงจะอธิบายก็อธิบายไม่ถูก ต่างคนต่างก็อิ่มด้วยกันแล้วมันก็รู้เรื่องของกันเอง รู้เรื่องของตัวเองแล้วก็รู้เรื่องคนอื่น แต่เท่านั้นแหละผิด ท่านยาอธิบายให้หมู่เพื่อนฟังได้นะ